เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าไฟไหม้รถทำนายว่าในช่วงนี้คุณควรมีความรอบคอบและใช้เหตุผลในการใช้ชีวิตให้มากเป็นพิเศษ เพราะอีกไม่นานคุณจะเจอเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณต้องคิด ตัดสินใจและแก้ไขปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานและเงิน แนะนำว่าหากติดขัดหรือมีปัญหาเรื่องใด ควรปรึกษาคนใกล้ชิดที่อายุมากกว่าที่เป็นเพศเดียวกัน ฟังดูอาจมีแต่ปัญหาถาโถมเข้ามาแต่ไม่ต้องกังวล เพราะหลังจากผ่านพ้นเรื่องราวที่ไม่ดีไปแล้ว คุณจะมีโชคมีลาภเข้ามาแบบไม่รู้ตัว ความรักคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่และตรงสเปค แต่เสียดายตรงที่เขามีเจ้าของหัวใจอยู่แล้ว ส่วนคนมีคู่ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งที่อาจเกิดขึ้น พยายามควบคุมอารมณ์อย่าใจร้อนเป็นอันขาดไม่อย่างนั้นชีวิตคู่จะมีแต่ปัญหาและแย่ลงแบบกู่ไม่กลับ การเงินคุณมีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่จากความใจร้อนใจเร็วที่มากเกินไป หลีกเลี่ยงไม่ให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้ เพราะอาจไม่ได้คืน สำหรับใครที่ทำงานประจำ งานที่คุณทำอาจจะมีปัญหาและทำให้คุณต้องเหนื่อยมากเป็นพิเศษ ดังนั้นการรับมือกับปัญหาอย่างมีสติจะสามารถช่วยลดทอนปัญหาต่างๆ และทำให้ผ่านพ้นช่วงเวลาแบบนี้ไปได้อย่างแน่นอน สำหรับใครที่คิดจะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ ขอเตือนว่าคุณมีโอกาสที่จะขาดทุน ดังนั้นคิดให้ดีก่อนตัดสินใจในทุกเรื่องที่คุณกำลังเสี่ยง แนะนำว่าให้อดทนรอไปสักนิด ประมาณเดือนกว่าๆแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น และมีโอกาสได้โชคได้ลาภเข้ามาให้ชื่นใจ เลขมงคลให้โชค 15 18 58 และ 68
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ